สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน เฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับ ซื้อน้ำยาขนมจีนพี่น้อง น้ำยาปลาทูนึ่ง
<laughs> แม่นหยังน่ะตีออกน่ะ
พระ เข้าไปหยิบมันขาดพี่น้อง ดันมันดันแฮง เว้าหัวม่วนไม่ได้ละพี่น้อง
ตาทอง
ตาที่ขูดบักพร้าวแล้วเด้อพี่น้อง
ตาทองขูดบักพร้าวเด้อจ้าเด้อ
ขูดบักพร้าวแล้วก่อน
นี่จ้า เครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นขนมจีนเด้อจ้าเด้อ นี่ ผักเด้อจ้านี่ ฝีมือตาทอง แซ่บๆ ไปเลย ใส่บักพร้าวสองหน่วย เอาเด้อจ้า ข้างหม้อ ต้มสิงกะทราย ต้มบักพริก ต้มอันนี้เด้อจ้าเด้อ ฝีมือตาทองเฮ็ดแบบนี้เลยจ้า ใส่
ไข่ใส่หัวเดียวก็พอเนาะ
น้อยโพด เอามาใส่อีก
ซ่า
ๆ สิงไข่ แซ่บบ่ล่ะเฒ่า เจ้าบ่เคยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจักเทื่อเด้นี่
แซ่บ
เฮ็ดให้แซ่บๆ ได้
จังได๋ก็แซ่บ ให้ยายเฮ็ดก่อน ตาจะเป็นคนทายแบบนี้
<laughs> ขูดแล้วล่ะ ยายก็สิปั้นกะทิก่อนบัดนี้
กระชายหัวหอม
เออ
กระเทียม
เออ ต้มมาเด้อจ้าพี่น้องนี่ ฝีมือยายทอง ต้มเปื่อยแล้วก็เอาไปตัก <laughs> เอื้อ นั่นนี่เลยจ้า
มันเปิดฝาบ่ทันได้
<laughs> แดกหรือปลาร้า
ของอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เอาอันนี้เฒ่า เอาโตโตมัน
โตมันตัว เบิ่ง
ผักห่อไปบ่เฒ่านี่ ผักห่อบ่ ผักนี่เด้อ ใส่บักพริกอ่อน โอ้ ปลาแดกมันสิอันนี้
พอแล้วเด้อพี่น้อง
อ๋อ ปลาแดกนี่ตัวงามๆ เนาะเฒ่าเนาะ
คนงามซื่อเนาะ
เกลือ จังซี่จะมันสิบ่หยา บัดยามบัดนี้ก็กรองอีกเทื่อหนึ่งเด้เฒ่า จ้ะ คนแล้วก็เอาปลาแดกลงไป เอาลงไปลึกๆ ติล่ะ มันถืกกัน เออ นั่น
ให้คนก่อน
ให้มันถืกกับน้ำฮ้อน เดี๋ยวมันสิ เออ นั่น เออ จั่งใด๋เจ้าบ่ฮู้แท้
คน
เออ นั่น
ยายฮู้คือบ่เฮ็ด
เออ
ญาติถือกล้องพุ้นตั๊ว <laughs> ญาติได้ ญาติได้ถือ เออ นั่น เห็นบ่
ช่างมัน จะคอยเอานี่
ลงเลิก
เออ จะคอยเอานี่ก่อนนะ ตามใจหลานชาย หลานชายอยาก กับยายก็อยาก
อยากหมดทุกคนแหละพี่น้อง บ่ได้อยากแต่หลานดอก ผู้ใหญ่
ยายเด้อ มื้อนี้แซ่บๆ ไปเลย มื้อนี้ยายอยู่กิน
อยู่กินลูกเดียว
ถือกระสอน <laughs> ทูนึ่งลงไป
สองเข่ง ข้าวเดียวก็เปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง
อยากกินปลา อยากกินข้าวปุ้นปลาทูนึ่ง
ขนมจีนพี่น้อง
เจ้าหมู่เพิ่นเฮ็ด คนใดเขาเฮ็ดง่ายๆ เขาตำบักพริกเลย ตำหอมเลยเด้เฒ่า ตัวนี้มาเฮาต้มเนาะ แล้วมันสิ
เอาแบบง่ายๆ
เออ
เขาบ่ต้องต้ม
แซ่บคือเก่า น้อง
อุ้ย นั่นเห็นบ่ว่ามันเหี่ย มันเหี่ย
เอื้อ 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 เอื้อนะ เอื้อนะ ใส่กะละมังตำ
มาข้าง
ตาทองเก็บบักพริกใส่
โอ้ย มันหอม
ไป เก็บใส่บัด
ใส่ทีละขั้นตอน กระชาย
ตำจั่งซี้จะมาแหลก ต้มจั่งซี้ก็หอม
กระชาย เหมือนหยังกระชาย
มาแล้ว
ตาแนม
ตรงนี้ใกล้ๆ เด้อพี่น้อง โค้งเขาตาเด้ <laughs> อย่าก้มเด้อตาทอง พี่น้องใกล้ๆ มันสิโพงเขาตา
โคแบกด้วยไดพี่น้อง แม่น แม่น แม่นเด้
ฝีมือตาทองหรือยายทอง
พี่น้อง
ยายทอง ยายทองคือบ่ทาลิปสติก
ว่าอยากปากแดง
<laughs> อุ้ย สิแซ่บคักเนาะ เนาะ พี่น้องเนาะ นั่น นางตีอยู่ก็มี
เดี๋ยวใส่หัว
ลงไปกับกระเทียม ดูจ้าเด้อ หลานสาวมาแต่โรงเรียนแล้วมาเฮ็ดซอยตาทอง แกะซอยพ่อ เฮ็ดแล้วเร็วๆ พอกินกัน ยายคั้นกะทิ ยายมาค้างไว้แล้วนี่ ค้างกะทิไว้แล้ว กะปิลงไป
ใส่หมดเลยครับ เหลือน้อยๆ กะปิ
ลูกกินข้าวปุ้น ยายกินมาม่าใส่กับน้ำยาเด้อจ้านี่ ยายลวกไว้แล้วนี่ ใส่ล่ะ เด้อจ้าเด้อ หลานสาวเป็นผู้แกะ นั่นข้าวปุ้นก็ซื้อมาไว้ล่ะ มาแต่โรงเรียนก็พากันหิว มาเด้อ มากินกับลูกกับหลานเด้อจักหน่อยนี่
คือบ่หมด น้องสาว มึงเอาออกหมดบ่
ตำแล้วก็เอามาใส่เด้อจ้าเด้อนี่
ใส่หม้อแล้วเด้อพี่น้อง
กินหัวแล้ว
อย่าตกเด้อ
นี่เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ ขูดกระด้างเว้ย บ่ขูดก็เสียดาย
น้ำต้มพุ่นแหละ เออ หอมแล้วเด้อพี่น้อง หอมแล้วเด้อ โอ้ นี่เดี๋ยว เอา เออ เออ ขึ้นหัวเลย เออ เออ
ใจเย็นๆ
วันนี้ใส่น้ำปลาแดกเด้อ หัวมันขึ้นแล้วเด้อจ้า
ตัวนี้เติมน้ำปลาแดกแล้วเด้อพี่น้อง ใส่หมดเลย
เออ เออ เออ
ตัวคนหนึ่ง ยังบ่ยังหลายเลย
เออ หมดพอดี เออ โอ้ย ขุ่นดี น้องเอ้ย อ้าว นี่ หลง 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 อันนี้ยายก็สิใส่เลยเด้อจ้านี่ ยายหลง หลงต้มใส่กันเด้อนี่ เอามาใส่ในหลังก็ได้เด้อจ้าเด้อ ใบมะกรูดยายหลง <laughs> คนเฒ่าก็เห็นหลงหน้าหลงหลังกันสิแหละเนาะจ้าเนาะ
มันได้ขนาด
ซิมก่อน แซ่บแซ่บแล้ว นี่เด้อ นี่เด้อ ลูกเขยเขาเฮ็ดงาน เขาซื้อของมาใส่ในหลัง นี่ ซื้อผักซื้อหญ้ามาแจ่วเด้อล่ะ อุ่นเด้อล่ะ <laughs> ซื้อผักซื้อหญ้า ทำงานมานี่เขา
ครับ สวัสดีครับผม
ลูกเขยคนที่สองเด้อจ้านี่ เขาทำงาน
ไม่กล้าเนี่ย
นี่
ไงผม
ใส่ทำไมแล้ว ลงปูเนี่ย ใส่เลือดลงไปด้วยจ้าบัดนี้ ใส่เลือดลงไป โอ้ย เป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้อง เลือดแล้วใส่ลูกชิ้นลงไป นี่จ้า นี่ แซ่บพี่น้อง พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาตักเอาคนละถ้วยสองถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ป้อนมือมาเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ เทิงลูกชิ้นเทิงเลือดเด้อจ้านี่ นี่พี่น้อง หอมลงไป
เอาปุ่นมาแต่ไสจังมาจับ
ซื้อ มา มา ซื้อน้ำยาข้าวปุ้น มา มา มาเด้อ นี่มันพดแล้วจ้า บัวบะ บัวบะแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาตักเอา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า นี่ยายหลงใส่น้ำกะทิเด้อจ้านี่ ตัวนี้หัวมันเด้อจ้านี่ หัวมัน ไม่ใช่หาง หัวมันอย่างงามๆเลย เอ้ย น่ากินเด้ ใส่หัวกะทินี่ นี่ แล้วแล้ว เตรียมเสิร์ฟได้เลย สวัสดีจ้า มาเด้อ มากิน
ขนมจีน
เนี่ยยายเด้อ ขนมจีน แซ่บๆ เอิ้นติล่ะ เอิ้น
เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
พักล่ะ
แซ่บๆ
ช้อนมา ช้อนมา
เอา เอา
บ่ทันได้
มา มา มา
ทันได้สดเยี่ยมมือล่ะ
มาจ้า แซ่บๆ เลย
แซ่บๆ เลยจ้า ยาย มื้อนี้ยายกินขนมจีน แต่ยายไม่กิน
บ่แม่นขนมจีน
ตัวนี้ยายกินมาม่าเด้อจ้า ใส่กับน้ำ อันนี้เด้อจ้า ของหมักของดอง
ของนี่กะดองไม่กะแหลกนะพี่น้องครับ เป็นของแห้ง
อ้าว
แซ่บจ้ะ
เอิ้นน้องสาวมากินนำด้วยจ้านี่
สวัสดีจ้า
เออ อยู่เฮือน
กินข้าวปุ้นด้วยจ้า แซ่บ
ๆ มาแซ่บๆ ด้วยกันด้วยจ้าเด้อ มา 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 พี่น้องเอ้ย มากินในยายเด้อ แซ่บๆ ไปเลยนี่ มาตัก มาห่อ เออ มื้อนี้ยาย แซ่บ
ๆ ยายเฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้น แต่ยายบ่ได้กินข้าวปุ้นด้วยจ้า
กินแล้วผักหลายๆ
เออ ยายกินมาม่าด้วยจ้า
ต้องเปลี่ยนกะละมัง
แซ่บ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 
มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า
เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่กะบัว เยี่ยมเลย เจ้าแซ่บบ่ อุ้ย นกสวย ได้กิน
เจ้า พี่ ผักเต็มอยู่
ยายกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ นี่ยายกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ยายจะได้นั่งกินแซ่บๆ มา มาเอากินให้ยายเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาเด้อจ้าเด้อ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า กินขนมจีน มา แฟนคลับอยู่ผู้ทุกคน สวัสดีจ้า รักนะ
สวัสดีจ้า ใส่กะละมังเลยแหละ
ฝนตกเด้อพี่น้องนี่ เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ลมแฮงๆ เด้อ เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เอ้ย ยายเฒ่า กินข้าว พัดว่าลมเข้าเฮือนยาย เอ้ย แตกซ่าเลยพี่น้อง แตกซ่าเลย <laughs> เห็นบ่พี่น้องเอ้ย จบคลิปแล้ว ฝนตกแตกซ่าเลยพี่น้องเอ้ย ตาย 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 ตายกู สาดหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อดิ กำลังกินแซ่บๆ เอง โอ้ย ลมแฮง เออ ย้ายมากินทางใน ฝนตกแฮงเด้อจ้าเด้อ ลมแฮง โอ้ เป็นตาหน้าย้านเนาะ